สวัสดีครับนานาที่รักในการตกปลาทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาซ่อมปลายไกด์คันเบ็ดของเรานะครับ ซ่อมง่ายๆครับ นี่ครับไกด์ ที่เป็นสีดำครับคือปลายไกด์ของผมมันแตกอันเก่านี่ครับปลายไกด์ที่เราสั่งมาครับ เบอร์6นะครับ แล้วก็กระดาษทรายครับที่ต้องใช้นะครับ ตามด้วยกาวร้อนนั่นเองครับ การวัดปลายไกด์ของเรานะครับผมจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ คือ1เซนนี่จะมีประมาณ10มิลนะครับเป็น10มิลอันนี้เราก็นับไป1 2 3 4 5 6น่าจะ6มิลนะ จากนั้นเราก็ไปดู ที่ ร้านออนไลน์ของเราเราก็ดูเป็น เบอร์6นะครับประมาณเบอร์6เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไกด์เซรามิกนะครับอันนี้ แล้วก็มาใส่ซองนี้มาเลย แล้วก็ ลองใส่ดูครับว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ามันมีด้านอะไรหรือเปล่ามันก็เหมือนกันหมดผมก็ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ ก็ลองยัดเข้าไป ก็ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ กระดาษทรายครับ ผมตัดกระดาษทรายออก กระดาษทรายไม่ต้องแผ่นใหญ่นะครับ เพราะเราใช้ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เราก็ตัดมาอย่างนี้ แล้วก็สอดเข้าไปเพื่อขัด โอ้ดูแล้วน่าจะยุ่งยาก น่าจะไม่เหมาะนะครับแบบนี้ เราต้องหาตัวช่วยครับผม โดยเป็น ปากกานั่นเองครับแล้วก็กระดาษทราย ม้วนใส่กับปากกาแล้วก็ แหย่เข้าไปในรูไกด์แล้วก็หมุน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  แล้วก็หมุนหมุนต่อไป แล้วก็ลองเอา ไกด์มาลอง ยัดเข้าไปดูว่าจะได้หรือเปล่า ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้อง พยายามยัดเข้าไปนะครับอาจทำให้ไกด์แตกได้ แล้วก็เวลาขัดก็อย่าให้หลวมจนเกินไปแล้วก็ อย่าให้มันแน่นจนเกินไปครับต้องเอาให้พอดีพอดีนะครับแล้วก็ขัดอีก ขัดทีละนิดแล้วก็วัดดูเรื่อยๆนะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ทำความสะอาด นี่ครับ จากนั้นเราก็มาลองใส่ดูเลยครับ นี่ของผมก็ดูแน่นๆพอดี ออกแรงสักหน่อยครับ นี่ครับ เข้าได้แล้ว พอดีเลยครับ นี่ครับ ก็ตรวจเช็คดูด้านหน้าให้ด้านในแล้วก็ด้านนอกว่าพอดีหรือเปล่านะครับ กับ วงไกด์ จากนั้นเราก็ใช้กาวร้อนครับ หยอดเข้าไป แนะนำให้ใช้เข็มนะครับ อันนี้ผม มักง่ายไปหน่อยนะครับ ต้องใช้ปลายเข็มนะครับ จิ้มกับกาวร้อนแล้วก็เข้าไปแตะๆขอบๆก็พอแล้วครับ ไม่ก็ไม้จิ้มฟันก็ได้ครับ นี่ทาด้านในนะครับ ทาด้านในเสร็จแล้วก็ทาด้านนอกครับ แล้วก็ปล่อยรอให้มันแห้งสนิท จากนั้นแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นำไปใช้ได้ปกติ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ